สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford Channel นะครับวันนี้มีกระบะ 4 ประตูนะครับ DBL Sport นะครับรุ่นที่นิยมแต่งกันเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะบอกเลยว่าออปชันน่ะที่มากับตัวรถเต็มคันอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้มีการติดตั้งนะครับชุดแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้ดูดุขึ้นและดูเท่ขึ้นนะครับค่าตัวนะครับของเขาจะอยู่ที่ 994,000 บาทนั่นเองนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับได้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงม้านะครับจะอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเอง ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันครับ มาดูเลยว่าคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมกันเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มที่นี่เลยกระจังหน้านะครับคันนี้นะครับมีการติดตั้งชุดแต่งของชุดวิกเตอร์นั่นเองนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีลวดลายที่แตกต่างจากรุ่นอื่นนะตัวนี้จะมีโลโก้กันเลย ดูไล่กันทีละจุดเลยนะ โลโก้คำว่าวิกเตอร์นะครับตัวนี้จะมีติดให้นะครับ ส่วนตัวกระจังหน้านะครับ ตัวซี่เขานะครับจะเป็นซี่ใหญ่ๆนะครับ แนวตรงแบบนี้นะ พร้อมกับรังผึ้งด้านในนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ ไฟ LED ด้านบน 3 ดวงนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่พอ จะมีไฟ LED นะครับ ฝั่งละ 2 ข้างนะ หรือฝั่งละ 2 ดวงนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดของเขาเลยนะครับ มาดูที่ไฟหน้าต่อเลย ตัวนี้ได้ไฟ multi reflector แบบ LED นะครับ เราใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ ตัดกับไฟ daytime นะครับ ไฟส่องเวลากลางวันเนี่ยหล่อมากๆนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีไฟตัดหมอกแบบ LED นะ ในรุ่นสปอร์ตได้ไฟตัดหมอกแบบ LED แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ ตัวนี้เราใส่ชุดครอบเข้าไปนะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดวิกเตอร์นะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ ลูกค้าบางท่านนะครับ ก็จะเลือกเป็นสีดำล้วนบางคนก็สีโครเมียมแล้วแต่ชอบแล้วกัน ด้านล่างนะครับจะมีโลโก้คำว่าวิกเตอร์อยู่นะครับ ห่วงลากจูงในรุ่นสปอร์ตจะมีให้ 2 ห่วงนะครับ เหมือนกับรุ่น Wildtrak เลยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับลวดลายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะ ตัวนี้จะ เขาเรียกว่าเป็น signature ของชุดวิกเตอร์นั่นเอง เขาจะโค้งนะครับ ไม่เหมือนกับซุ้มล้อปกติทั่วไปนะ เห็นไหม จะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วกันนะ ช่วงล่างปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ คันนี้หน้าดิสหลังดำนะครับแล้วก็แม็กเดิมเนี่ยเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนแม็กนะครับ แล้วก็ได้โช้คอัพ 2.0 monotube มาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูแม็กและยางกัน ตัวแม็กและยางนะครับ ลูกค้านะครับ ก็เลือกเป็นแม็กสีดำนะครับดำเงานะ นี่เห็นไหม พร้อมกับ ยางนะครับยางเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นซูแม็กนะครับอันนี้ แม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้จะใส่แม็กขอบ18แม็กขอบ20แล้วแต่ลูกค้าชอบละกันอันนี้ก็เลือกเป็นแม็กขอบ18นะครับเปลี่ยนลายแม็กก็ดูหล่อแล้วนะครับสำหรับรุ่น DBL Sport ตัวนี้นะครับรองรับมาตรฐาน Euro 5 แล้วนะครับตัวนี้บอกเลยว่า มีระบบขจัดเขม่านะครับหรือป้องกัน ขจัดของเสียนะครับมลภาวะนะตัวนี้นะมีให้แล้วนั่นเองนะครับ กระจก ตัวกระจกในรุ่นสปอร์ตนะครับตัวครอบเนี่ยจะเป็นสีกาไฟแต่กับสีตัวรถนะครับตัวกระจกจะเป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเป็นไฟฟ้าด้วยมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับนี่ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นของคูตากินั่นเองนะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ตอนนี้นิยมติดนะครับ กันศาสตร์แท้ของ Ford เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับรองรับ smart keyless นั่นเองนี่เห็นไหม แค่มีกุญแจอยู่ก็สามารถ ปลดล็อกรถนะครับหรือว่าล็อกรถได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทให้มา2ดอกนะครับบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ กันรอยขอบกระบะก็มีให้ทั้ง4ด้านนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งพวก sport bar หรือ roll bar ได้นะครับเราก็จะมีช่องนะครับให้ไขน็อตด้วยนะครับช่วงล่างกันบ้างช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คไขว้นะครับที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Ford เรานะครับอันนี้ก็จะเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า ลูกค้าได้มาทดลองขับแล้วนะครับหรือว่าได้ลองนั่งของรถ Ford ของเราแล้วนะครับลูกค้าก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าขับดีขึ้นนิ่มขึ้นนะครับก็จะแตกต่างจาก Ford Gen เก่าของเรานะครับ แหนบแผ่นบาง4เส้นรับน้ำหนักได้เกิน 1.3 ตันนะครับตัวนี้นะบันไดเหยียบด้านข้างตัวรถนะครับมีตั้งแต่รุ่น DBL XLS ขึ้นมานะครับไฟท้ายนะครับก็นี่เป็นไฟผสมนะเป็นไฟ LED ผสมไฟหลอดไฟฮาโลเจนนะ ครอบนี่ครอบฝาท้ายก็ครอบไฟท้ายก็ใส่ให้แล้วนะครับ ตัว ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะ ก่อนจะเปิดให้ดูนะก็จะให้ดูก่อนนะตัวนี้จะมีไฟท้ายนะครับไฟเบรกดูที่3นะจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับโลโก้ฟอร์ดนะครับมีกล้องนะครับพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับ sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะ โลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับ ปั๊ม Ranger นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกันชนท้ายที่เป็นสี two-tone นะครับสีกาไฟตัดกับสีดำนะไฟส่องป้ายทะเบียนยางอะไหล่มีให้นะครับนี่ฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะครับหรือฝาท้ายแบบผ่อนแรงเห็นไหมมือเดียวเลยเห็นไหมครับ liner ติดตั้งให้แล้วของแท้ของ Ford เลยนะครับมีโลโก้ Ford ให้ด้วยนะตัวนี้นะบอกเลยว่าพวกไม้พาเลทนะครับหรือว่าของนะครับที่รับน้ำหนักเยอะๆนะตัวนี้สามารถใส่ได้เลยเพราะว่ามีกันรอยให้แล้วนะครับแบบเรียบด้วยสามารถนั่งทำงานบนรถได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงละกันนะครับ ภายในตัวนี้นะครับได้แอร์แบ็กกันมาถึง6ลูกเลยนะในรุ่น DBL Sport ได้แอร์แบ็ก6ลูกนะครับ ตัวเบาะนะครับ เริ่มที่ตัวเบาะเลยแล้วกัน ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับเดินได้ด้วยด้ายสีขาวหรือสีดำนะครับ เดินได้ด้วยสีขาวหรือสีเทานะครับปั๊มโลโก้คำว่าสปอร์ตเป็นเอกจุดเด่นนะ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ก็จะตีคำว่าสปอร์ตนะครับ ส่วนคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทากาไฟนะครับในรุ่นสปอร์ตหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จอกลางนะครับขนาด 10.1 นิ้วตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วย แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะครับ สีสันสวยงามเลยนะ Air Auto แยกซ้ายขวา รุ่นนี้นะครับจะมี Type C USB ให้ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ตั้งแต่รุ่น DBL Sport ขึ้นไปแล้วนะครับ ระบบนะครับอย่างที่แจ้งลูกค้าไปนะครับว่าจะรองรับ Euro 5นะครับจะมีระบบเพิ่มขึ้นมาก็คือ Start Stop นั่นเองนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ <coughs> หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดนะครับ ช่องวางแก้วน้ำมีให้ เบรกมือแบบคันโยกนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับที่ตัดแสงหรือลดแสงด้วยนะ มีช่องเสียบ USB ให้นะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยพวงมาลัยของเรา จุดเด่นของเราอีกหนึ่งจุดเลยนะพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้ถึง 4 ระดับเลยนะ มี cruise control มาให้แล้วในรุ่น DBL Sport นะครับ ปุ่ม Push Start มีให้ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะ DBL Sport ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้นะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นและแคมเปญนะครับ ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับ โปรดอกเบี้ย 0%มีให้นะครับ ไม่พอเท่านั้นนะ ฟรีชุดแต่งหล่อๆ รอบคันเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ มีแผนจะใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ 4 ประตูนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ครับ เพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือไลน์ ID นะครับ เดี๋ยวไม่ติดต่อกลับไปหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ที่สายด่วนนะแม็กก็รอรับตลอด 24 ชั่วโมงยังไง วันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก 4 ประตู DBL Sport คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหน คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ